พูดสิว่าเมื่อกี้นี้เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงแบบมันไม่ได้มันเป็นอะไรเมื่อกี้
มันเต็มพี่
มันเต็มยังไงคือรูดไปแล้ว1,500แต่ว่าได้น้ำมันมาเท่าไหร่ 1,485โอเคที่เหลือพี่ให้ติป
1,485
แต่ว่าอันนี้ชื่ออะไร
พรเทพครับ
ชื่อเล่นชื่อพรเทพเหรออายุเท่าไหร่
22ครับ
เป็นคนบางการปะ
ใช่
หรอเคยเจอพี่ปะรู้จักพี่ปะ ไม่รู้จักหรอมีแฟนยัง มีแล้วหรอจีบได้ปะ
ไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะทำไมจีบไม่ได้
มีแฟนนะครับ
เอ้าแล้วทำไมอ่ะก็มีแฟนเพิ่มได้ใครเขามีแฟนคนเดียวกันล่ะไม่คือเธอก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายฉันสิเธอรูดไป1,500แต่ว่าเธอให้ฉันมาพันเท่าไหร่นะ
1,485
ครบไหม
ไม่ครบครับ
ไม่ครบหรอแต่นี่อยากครบนะ เรียนจบที่ไหนเรียนจบที่ไหน
สอบประช่างครับ
อ๋อนี่ยังเรียนอยู่ปะ
ไม่ครับ
แล้วแฟนอายุเท่ากันปะ ไม่เท่ากันแล้วแฟนเด็กกว่าหรือแก่กว่า
เด็กกว่า
แต่พี่แก่กว่าแต่พี่สามารถแบบดูแลได้ด้วย เอาไหมล่ะเธอต้องรับผิดชอบฉันนะเพราะเธอกดน้ำมัน 1,485แล้วเธอรูดไป1,500เธอต้องรับผิดชอบต้องรับผิดชอบด้วยการแบบไปด้วยกันหนึ่งคืน
ไม่รู้จักก็จะบ้าง
เอาได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะทำไม
เดี๋ยวผมคืนให้15 บาท
อยู่นี่ได้ชั่วโมงเท่าไหร่
42ครับ
42อันนี้ให้ชั่วโมง500จริงๆไม่ค่อยนานประมาณแบบ2 ชั่วโมงได้ไหมแล้วเดี๋ยวนี้ชั่วโมงละ42แต่ทำไมก็พี่ได้ชั่วโมงละ500เลยนะไปไหม โอเคอ่ะอันนี้พี่ให้ติปเอาปะ ถ้าเอาติปต้องหอมแก้มพี่นะหนึ่งแบงค์หนึ่งที ได้ไหม
มันจะดีแล้วพี่
ดีสิดีอยู่แล้วเนี่ยเอาหมดเนี่ย5-6 ทีเอง โอเคอ่ะหยอกๆอ่ะพี่ให้เดี๋ยวไม่จะเอานี้เหรอพี่ เอานะเอานะ
เอาซองเอาซองเอ้ยไม่ใช่ครับ
โอเคอันนี้พี่ให้โอเคแต่ว่าต้องไปกับพี่นะ
เกรงใจ
หยอกหยอกอ่ะให้เอาไปค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเติมก็ไม่ถึงรูดต้อง1,500เสียใจจริงๆขอโทษอย่างนี้ไม่ได้มันต้องให้หอมแก้มหนึ่งทีมันถึงจะหายเพราะอะไรเพราะอะไร
ขอโทษครับ ขอช่องพี่หน่อยครับ
เมื่อช่องพี่หรออ๋อได้โอเคทำไมจะทักมาหรอถ้าจะทักมาขอตอนแฟนหลับแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวเจอกันนะคืนนี้เลิกกันกี่โมง
5 ทุ่มครับ
เดี๋ยวจอดรอตรงนี้ได้เลยบลาอีกชั่วโมงนึงเองได้ปะ
ไม่เป็นไรครับ
เศร้านะพรเทพเสียใจกับพรเทพมากไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณค่ะ